สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่รอกันมานานนะคะ ในที่สุดเราก็ได้เห็นทีเซอร์โซโล่ MV ตัวจริงของลิซ่า แบล็คพิงค์กันแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้แอดมินขอหยิบยกบทความจากสื่อ ที่เขาได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับ 10 อย่างนะ ที่มีในทีเซอร์ MV ของลิซ่าด้วยนะคะ โดยเขาบอกว่าลิซ่า แบล็คพิงค์เธอได้ปล่อยทีเซอร์สำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงที่มีชื่อว่า LALISA ซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ของเธอ แม้จะเป็นเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น แต่ในทีเซอร์ก็เต็มไปด้วยความหมาย ความลึกลับ และรายละเอียดต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ไว้มากมาย อย่างที่หนึ่งคือมีชาวเน็ตสังเกตเห็นว่ามีชื่อเลโก้ ซึ่งเจ้าเลโก้เป็นชื่อแมวตัวล่าสุดของลิซ่า แบล็คพิงค์บลิงต่างตั้งข้อสังเกตว่าหรือเลโก้แมวสุดที่รักของลิซ่าจะเป็นส่วนหนึ่งใน MV ของเธอ ข้อที่ 2 นะคะ มีชาวเน็ตสังเกตเห็นนักเต้นอีจองอี อยู่หลังลิซ่า แน่นอนว่าอีจองเธอ repost ทีเซอร์ของลิซ่าอย่างต่อเนื่อง และเธอก็เป็นนักเต้นที่มากความสามารถ อีกทั้งเคยร่วมงานกับโรเซ่แบล็คพิงค์มาแล้ว เธอยังมีส่วนร่วมในหลายโปรเจกต์ของ YG ด้วย ล่าสุดคือการแสดงของไอคอนในรายการ Kingdom และแน่นอนว่าเป็นไปได้อย่างยิ่งที่เธอจะเป็นส่วนหนึ่งในการเต้นสำหรับอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของลิซ่า แบล็คพิงค์อย่างที่ 3 นะคะ สื่อเขาก็กล่าวว่าภาษาหลากหลายที่เราได้เห็นในทีเซอร์ MV แน่นอนว่าลิซ่าเธอมีแฟนคลับอยู่ทั่วโลก ในทีเซอร์ MV ที่เราได้เห็นเพียงไม่กี่วินาที แต่ปรากฏตัวอักษรทั้งภาษาไทย ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน และภาษาอังกฤษในทีเซอร์ MV ของเธอด้วย ข้อที่ 4 คือการผสมผสานที่ทำให้บลิงตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่ส้นสูง สวมมงกุฎ สวมชุดคลุมยาว และขับมอเตอร์ไซค์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในทีเซอร์ MV เพลง LALISA ข้อที่ 5 นะคะ สื่อเขาตั้งข้อสังเกตว่าลิซ่าเธอได้เล่าเรื่องราวก่อนที่เธอจะเดบิวต์เป็นศิลปินของทาง YG แน่นอนว่าทาง YG เคยพูดถึงเพลงที่มีชื่อว่า LALISA จะเป็นเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของลิซ่า แบล็คพิงค์ ข้อที่ 6 สื่อเขาตั้งข้อสังเกตว่าในทีเซอร์ MV เพลง LALISA ถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นเพียงไม่กี่วินาที แต่บรรยากาศช่างคล้ายกับไชน่าทาวน์ของประเทศไทย แล้วมาถึงข้อที่ 7 นะคะ ซึ่งสื่อเขาก็บอกว่าบางทีลิซ่าเองเธออาจจะบอกใบ้ให้เรารู้ถึงคอนเซปต์ในโซโล่เดี่ยวของเธอ ตั้งแต่เธอเคยแสดงในรายการ Kingdom กับลุคคลีโอพัตรา แน่นอนว่าในทีเซอร์ MV เพลง LALISA เราได้เห็นลิซ่าในลุคนางพญาของเธออีกด้วย และข้อที่ 8 นะคะ รองเท้าบูทที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ใส่ รูปลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของมาร์คจาคอบ ซึ่งมาร์คจาคอบเนี่ยเขาก็คือ bad boy แห่งวงการแฟชั่นนิวยอร์ก อดีตดีไซเนอร์แบรนด์ฝรั่งเศสชั้นนำอย่างหลุยส์วิตตอง และเขาเนี่ยก็เป็นสุดยอดชายหนุ่มที่ฉีกกฎเกณฑ์แฟชั่น และผู้ก่อตั้งแบรนด์ในชื่อของตัวเขาเองอีกด้วย และเราได้เห็นแฟชั่นของเขาใน teaser MV เพลง LALISA และข้อที่ 9 นะคะ สื่อเขาก็สังเกตเห็นว่าใน MV เนี่ยลิซ่ามาในลุคชุดราตรีประดุจเจ้าหญิงนะยืนหันหลัง ในขณะเดียวกันเนี่ยภาพลักษณะนี้เนี่ยก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับภาพของพี่จีซูด้วยนะ ซึ่งสื่อเขาก็ต่างตั้งข้อสังเกตว่าภาพสองภาพเนี่ยคล้ายคลึงกัน แล้วก็มีอะไรเชื่อมโยงกันหรือเปล่าและข้อที่ 10 สื่อเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าใน MV เพลง LALISA จะมีการบอกเล่าถึงวิวัฒนาการในการเป็นศิลปินของลิซ่า แบล็คพิงค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอีกด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นประทับใจกับ teaser เพลง MV LALISA ที่ถูกปล่อยออกมาใดๆเหมือนถูกมนต์สะกดนะคะเพื่อนๆ พลังของลิซ่ารุนแรงอีกแล้ว แอดมินก็ดูหลายรอบนะคะ คือดูรอบแรกเนี่ยไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลยนะ เพราะว่ามัวแต่หวีดอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพอดูหลายๆรอบเนี่ยก็เริ่มเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้น และอยากเห็น MV ตัวเต็มแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ